ไหม ครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม First Forever นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเบเบดกันนะครับ เบเบดตัวนี้มีชื่อว่า Z Achilles นะครับ นี่นะครับ Z Achilles ก็จะมีสองโหมดนะครับ โหมดแรกก็คือ Defense นะครับ โหมดที่สองก็จะเป็นโหมดประมาณ Attack นะครับ ตัวล็อกของ Achilles ก็ถือว่าแน่นมากเลยนะครับ ดูสิ ฟังเสียงนะครับ ฟังฟังของมาโฟกัสซะด้วย เห็นนั่นไหม สนามนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอะคิลิส ไป สู้กับ เอ่อ ตรงนู้น ไปสู้กับสปิกกันลิเควียมนะครับ เป็นโหมด เป็นโหมดหมุนซ้ายนะครับ ตัว driver นี้จริงๆมันไม่ใช่ของมันนะครับ แต่ว่าผมเอาไป เอาไปโมมา แบบว่าทำให้มันกลายเป็น ดีกว่าเดิม เป็นสายโจมตีนะครับ มา มาเริ่มกันเลย มาต่อกันเลยนะครับ ก็จะมา เบเบทันกับ อะคิลิสของเรานะครับ โอ้ย กลับที่นี่เบิร์ดเลยครับ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ชื่อชื่อวันโกชุด โกชุด สเตมิน่านะครับ สายนิดๆ ผมว่าเดี๋ยวอันนี้ผมต้องเอาไปเปลี่ยนกับเหล็กศูนย์แล้วมั้งไง รู้สึกว่าตัวเหล็กมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ที่มันแถมมากับอะคิลิส นี่นี่นี่ เอออะคิลิสไปแล้วตาแรกเองนะเนี่ย เดี๋ยวปรับเป็นอะคิลิสโหมด defense นะครับ เอ้ยไม่ใช่โหมด Attack ใช่ป่าวะเออใช่ ไปเลยอะคิลิส ไม่ค่อยแรงเลยเว้ย ลาก่อนเออ อุ้ยสปีกันเกือบเบิร์ดแล้วเนี่ย อะคิลิสไม่แก๊กเลย ไม่แก๊กเลย อ้าวเฮ้ย ทำไมทำไม บ่อยเหลือเกินแบบว่าหลุดจากที่ หลุดจากเครื่องยิงบ่อยมากเลย ลุยเลยอะคิลิส อะคิลิสก็จะเป็น ซูเปอร์แซด เอ๊ะใช่ซูเปอร์แซดบีนะครับ ผู้ใช้ก็คืออะไรนะ อะไรนะจำไม่ได้ เพิ่งดูไปหยกๆจำไม่ได้เฉยเลย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นซับไว้ให้แล้วกันนะครับ โกชุด โกชุดอ้าวเอา ดูแล้ว ทำไม ครั้งละสามครั้งแล้วใช่ปะโอ้ยบ่อยมากเลยเนี่ย ที่ชุดที่ชุดที่ผมเอามานี่ก็ไม่มีที่ชุดสายนะครับ ผมเดี๋ยวผมเข้าไปซื้อที่ชุดสายใหม่ โอ้ อุ้ยอุ้ยแรงว่ะแรงว่ะ โอ้พร้อมกันซะด้วยโอ้โหข้างกันเลยเดี๋ยวผมไปเอาอีกตัวหนึ่งมาก่อนนะครับเป็นอาคิลิส โชแซดอาคิลิส เอาละครับก็มาแล้วนะครับก็จะเอา นี่นะครับ เวอร์คิวลี่ร่างสองนะครับวิตอรี่เวอร์คิวลี่กับ กับโชแซดอาคิลิสนะครับมา เอาโชแซดก่อนเลยเนาะ โกชุด มันเสียเวลานิดหน่อยตรงตรงที่ที่ชุดมันเป็นที่ชุดสายโอ้ย ชุด ปิวเลยนะครับ โอเค ไม่ไม่ไม่
จะตายอีกนานไหมเนี่ย
เมื่อกี้ย่าก็มาถามครับ มาถามว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่ เพราะว่าย่าจะมาแต่งชุด มา ต่อไปที่จะมาสู้ด้วยนะครับ ก็คือ Victory Valkyrie นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมด Defense มาสู้นะครับ เพราะว่า Victory Valkyrie มันเป็นสาย Attack ได้ลงจะได้ลงอันนี้ก่อน แล้วค่อยลง Valkyrie ทีหลัง เสร็จอะคิลิส ปิว อุ้ย อะคิลิสจับทีเบิร์ดเลย โอ้ my god มารอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวปรับเป็นโหมด Attack นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะใช้ใช้ที่ชุดสุดกะโรการานะครับ โอ้ชุด อ้าว ชุดไม่ออก ชุดอยู่ โอ้ชุด โอ้ชุด ที่สุดกากาก็สามารถชุดได้ ใช้ก่อนแล้วกัน ถึงมันจะไม่แรงมาก อ้าว เฮ้ย เฮ้ยอะคิลิสใจเย็น อู้ ปิวคู่ มา ตา ตาสุดท้ายจริงๆแล้ว มา นี่สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ มา ชุดอะคิลิสกัน โอ้ชุด อ้าว เฮ้ย ว่าแล้ว อะคิลิสมันวิ่งไปสักพักก่อน ก็ชุด ก็คลิปนี้อาจจะไม่มันมาก ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปละบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมีอะไรมารีวิวอีกก็ เฮ้ย เดาเอาเอง ไปละ